เรียนหมู่บ้านของเรานะเจ้าซึ่ง ตามประเพณีไทยนะเจ้า ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองถือว่าเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้านนะเจ้าวันนี้นะเจ้าทางหมู่บ้านและแม่หลวงก็ขออนุญาตนะเจ้าผูกข้อมือให้กับท่านปลัดกระทรวงเพื่อจะให้ท่านมีอายุมั่นยืนยาวนะเจ้า และเดินทางปลอดภัยโชคดีนะเจ้าก็ขอเรียนเชิญนะเจ้าแม่อุ้ยปันอานุชัยนะเจ้าซึ่งมีอายุยืนที่สุดนะเจ้าของหมู่บ้านเก้าสิบหกปีและก็แม่อุ้ยป้อมุญเทพนะเจ้าแล้วก็แม่อุ้ยคำแสงนุนเรืองนะเจ้าเป็นผู้ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับท่านปลัดกระทรวงและคณะนะเจ้าขอเชิญเจ้า
เอาเก้าอี้มาให้แม่อุ้ยแล้ว
นี่แผนแผนหมู่บ้านท่าน ครับ
ยืนยืนเอาเอาเก้าอี้ดีกว่า
ยืนยืน เอามาห้าบดีนะจิ๊บที่ขนมจ๊อกเนอะ จ๊อกป๊อกหัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรยืนยืน เอาเอา
ยืนสะดวกกว่า
เอาหลวงพ่อสวดหน่อย
อ่าพุทโธอยู่เข้าพระเจ้าพระเจ้าเกิดมาแล้วพระเจ้า ระยะ กิเลสจังไร
ตอนนี้คณะของท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะ สุทธิพลจุนเจริญแล้วก็คณะผู้ติดตามก็ได้มา ถึงบ้านคุณแม่หลวงประภาแก้วนะฮะ บ้านป่าสัก ทางแม่หลวงก็จัดเตรียม การผูกข้อไม้ข้อมือนะโดยที่ให้ผู้เฒ่าผู้แก่นะฮะ ผู้สูงอายุที่สุดในหมู่บ้านนะมา ผูกข้อมือ นะ
เอามาอีกคนนึงไว้รองผู้ว่า
รับ รับขวัญนะฮะ คณะของ กระทรวงมหาดไทยนะฮะ ก็ สำหรับการจัดเตรียม ซุ้มของแม่หลวงประภาแก้วนะก็จะมีการจัดพวกพืชผักผลไม้
ไม่เหมือนแล้วแต่ภูมิปัญญาของแต่ละคนค่ะ
ที่ ได้ร่วมไม้ร่วมมือทำกันในโครงการนะ
เมียหนานค่ะ
ถือว่า
หนานไปเมืองเก่าแล้วนะคะทาน
เป็นอีกหนึ่งจุดนะ ที่ G-Folk ได้พาท่านผู้ชมทุกท่านได้มา
ท่าทานเจ้า
ติดตามดู บรรยากาศสดๆกันด้วยนะฮะเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีนะเจ้าที่ ข้าเจ้าจะได้กราบเรียนท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยถึงเรื่องอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขของอำเภอแม่ใจนะเจ้าซึ่ง ทางท่านนายอำเภอนะเจ้ามีการขับเคลื่อนอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะเจ้าและก็การทอดผ้าป่าเมล็ดพันธุ์ความดีนะเจ้าซึ่งเจ้าก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอและก็ ท่านพระครูนะเจ้าที่เป็นต้นบุญนะเจ้าในการ ทอดผ้าป่าเพื่อสู่ชุมชนทุกภาคีเครือข่ายทุกหมู่บ้าน แบบยั่งยืนนะเจ้าเพราะว่าอำเภอแม่ใจมีทั้งหมดหกสิบหกหมู่บ้านนะเจ้า ทางนายอำเภอมีนโยบายคือมีความมั่นคงทุกๆหมู่บ้านนะเจ้าและวันนี้นะเจ้าที่ลืมมาได้ก็คือพชนะเจ้าซึ่งเป็น ผู้ที่ติดตามและก็ หาเมล็ดพันธุ์และรวบรวมเมล็ดพันธุ์และลงพื้นที่เพื่อตรวจเยี่ยมประชาชนในเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อมีความมั่นคงทางอาหารนะเจ้าและก็ จากเมล็ดพันธุ์ความดีที่ท่านพระครูได้ ทอดผ้าป่าในวันสำคัญต่างๆนะเจ้าและทำให้ประชาชนได้นำผลิตภัณฑ์และผลิตผลมา ให้ท่านปลัดได้ดูได้ชมวันนี้จากเริ่มต้นกับแค่เพียงเมล็ดเดียวนะเจ้าและต่อยอดมาเป็น สิบกว่าชนิดนะเจ้าแต่ปัจจุบันจะปลูกให้ได้มากกว่าสามสิบชนิดนะเจ้าซึ่งเป็นนโยบายทางของอำเภอและพชนะเจ้าและตอนนี้นะเจ้าแม่หลวงกายาให้ทุกท่านนะเจ้าคณะ ดูชมเศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้าก็คือพออยู่พอกินนะเจ้าในการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชานะเจ้าเขาก็คือขับเคลื่อนด้วยกัน ยังยังนะเจ้ายังครัวเรือนต้นแบบนะเจ้าเห็นสองสองหลังคานะเจ้า ซึ่งก็คือมีครัวเรือนต้นแบบอยู่สองครัวเรือนนะเจ้าก็คือทางโน้นนะเจ้าก็คือบ้านปอปุ๋ยแม่สำรวยนะเจ้าและนายประพันธ์วงตะวันนะเจ้าแล้วก็นายประจรมะลังสีและแม่ตอมแก้วนะเจ้าเห็นสองครัวเรือนนะเจ้า
รอรับนายนั่นแหละ
เนี่ยเพิ่งเอามาปลูกไงมันมั่นคงไง อ๋อ
ครัวเรือนครัวเรือนต้นแบบมีอีกสองหลังคาโน่นค่ะที่จะพาท่านไปดูค่ะอันนี้คือตลาดชุมชน
เอาไปละ
อ๋อมีบอก
โอ้ย
เดี๋ยวเชิญท่าน ชมครัวเรือนที่มีการต่อยอดศาสตร์พระราชาในการอนุรักษ์ดินของเหมือนที่ท่านนายอำเภอขับเคลื่อนการอนุรักษ์รักษาดินค่ะบ้านนั้นมีการต่อยอดศาสตร์พระราชาโดยการเลี้ยงไส้เดือนค่ะ
ฉีดยาป่ะเนี่ย
ไม่ได้ฉีดค่ะ
ดูบ้านนี้บ้านเดียวพอครับ
บ้านข้างๆนี่
ไม่ไม่ฉีดใส่บัวรถเอา
เดินรับ
ดูดูบ้านนี้พอเนี่ย
อ๋อค่ะอิ่มใช่ไหมคะ
อันนี้ธรรมชาติจริงๆครับไม่ต้องไม่ต้องกลาง
ลูกชาวนา
ให้พระ ดูท่าแล้วนายอำเภอ
เห็น เห็นท่านปลัดกินลำไยแล้ว
ไม่ได้เตรียมอาหารไว้
<laughs> อยากด้วยเลย <laughs> มันอยู่ใกล้มือตรงนี้เองนะครับ
อันนี้เน่า
นี่เป็นต้นลำไยในบ้านเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็น ต้นถั่วฝักยาวครับ
ลำขนาด
ปลัดคะแปลงบ้านติดกันก็เหมือนกันนะคะ
เหรอ
เนี่ยค่ะ เขามีการเลี้ยงไส้เดือนด้วยค่ะ
อ่า
ปกติจะให้ท่านเดินผ่านทางหน้าบ้านได้ไหม
ไหนๆก็ไหนๆละสักหน่อยนะฮะ
เป็นไรเนาะเดินทางนี้ได้เนาะ
<laughs> โอ้ลูกสวยๆสามเม็ดพอ <laughs>
อร่อยเหรอคะ
เห็นเห็นในทานจะอร่อยลองชิมดูครับ ของฟรีก็อร่อยดี
อืม <laughs> อืมนี่ริมรั้วนี่มีต้นพริกด้วยนะฮะอืม อืม อืมพริกขี้หนู อืม นี่กินกับแหนมหมู แหนมเนื้อสดสด อร่อย
ไม่เต็มที่เลย ไม่เต็มที่
อืมลำไยก็หวานดีครับ เนื้อแน่น นี่ฮะ ตามไปดูอีกบ้านหนึ่งครับเป็น หมู่บ้านต้นแบบนะในการ น้อมนำเอา ราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ของรัชกาลที่เก้ามา นี่ฮะ ทำมาปลูกดูนี่ฮะโอ้โห อืม นี่พักอะไรอย่างครับนี่
ผักกาดผักจีผักผสมผสานคือล่อและไหลเจ้าแบบปลูกสามอย่างพร้อมกันหรือว่ามีการกำจัดวัชพืชภายในตัวเลยคือดอกดาวเรืองอะไรอย่างกับผสมผสานกันเพื่อมันไม่ได้ใจ
นี่นะ อ๋อ อืม อ่า
ยังไม่ได้ใส่
สารเคมีอีกค่ะก็คือนี่รักศาสตร์พระราชานะเจ้า
อ๋อ ทดลองไปตัวเองอ่า
เจ้า <laughs> เจ้า
ปลูกผสมผสาน
ปลูกผสมผสานมีไร่และล่อ
เปล่าเปล่าเปล่าต้องขุดให้ลึกกว่านี้ ขุดเป็นลูกตัวริมลงไป
ปกติย้ายย้ายหลุมเนี่ย
ให้ก้นก้นก้นหลุมลึกกว่านี้
อะไรอะไรไม่รู้
ลุก ลุกสักศอก ลึกกว่าก้นถัง การก็คือศอก
ได้เดี๋ยวขอให้ดูไส้เดือนก่อน
เดินออกไปตั้งหน้าขึ้นรถ
ค่ะอยู่ตั้งค่ะ
เที่ยวออกนี่เลย นั่งทางนี้มีสวนยาง
หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน
เออเดี๋ยวไปอธิบายหน้า
หน้าบ้านสวย
มาทั้งก้น มาทั้งข้าง
ปลูกปลูกปลูกพืชหลากหลาย
บางที่ เลยเขาวาง
เนี่ยค่ะให้ท่านไปดูการเลี้ยงไส้เดือนนะคะว่ามีไส้เดือนในการทำการเกษตรแบบไร้ต้นทุนค่ะ พาไปดูการเลี้ยงไส้เดือน
นี่มีต้นพริกต้น มะเขือ มะเขืออะไรมะเขือละโวเปล่าไม่แน่ใจครับมะเขือละโว มีต้นฟักทอง
เจ้าของบ้านกันเลยครับแม่ อืมนะขอนกไป อืม
เนี่ย
โหระพา
เอาไว้แกงอะไร
นี่ผักขาวตอง
แกงเขียวหวานแกงเผ็ดค่ะ
ไอ้ปอดสารพิษ
แกงเผ็ดใส่ด้วยเหรอ
ใส่ทางเหนือเขาใส่แกงเผ็ดไก่ในอาหารที่สุดสุดยอดเลยค่ะ
แกงแดงแบบเผ็ดแกงแดงอะค่ะบ้านหนาก็ใส่
อืม
ผมกินสด
จ้า
อย่างเงี้ย
ปลอดสารหมดทุกอย่างนะฮะนี่
วันศุกร์คนเอาไปขายด้วยนะ
นี่นะ
ตีโรงเรียนผู้สูงอายุเข้าโรงเรียนนะ จะเอาพักนั้นพักนี้ไปแม่
อืม
แต่บนทำกับเข้าไปด้วย
เอาน้ำจากการหมัก
เออ
อ๋อน้ำไส้เดือนเนาะไม่ใช่น้ำปุ๋ยเคมีเนาะ
แข็งแรงอยู่เนาะ
เจ้าแข็งแรง
ครับ
โรงเรียน
โอ้ยอย่างนี้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนแล้วเนี่ย
ในป่าเอามาปลูก
อันนี้ต้นคอย
เอาไว้สร้างโรงน้ำตาลมั้งคะ
อืม
โอ้แค่นี้ก็
เอา G-Folk
ครับผมขอบคุณครับ
ต้นแบบมาให้กำลังใจ ให้หลวงเอ้ย
ครับ
กินไม่ทัน
เหลือก็ขายค่ะ
โอ้
พริกแห้งไม่ได้นะ
นี่พริกนะฮะ
โอ้ขายพริกจนได้บ้านใหม่ละ
เนี่ยไส้เดือนอยู่ตรงนี้ค่ะท่าน
ปลูกงามงามๆนี่นั่นนะงาม
ขายพริกจนได้ปลูกบ้านใหม่ได้ บอกว่าแม่บอก
โอ้โห
ขอเอาคนข้างบ้านมาปลูกเลยนะเจ้า
นี่ครับ
แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกันเอาโอ้
กันมา
ครับ
ผักแข็ง นี่ใบขิง
ใบขิงยำหน่อไม้นี่เหมาะกับแล้วนะใส่ใบขิง
กำลังหิวเลย
ได้ไหมหายเป็นลมเลยไหม
ระวังสังกะสี
ระวังนะครับ
ระวังสังกะสีนะคะ
ตอนนี้ไส้เดือนก็มารอท่านแต่ว่าตอนนี้คงจะ
อ๋อมีการเลี้ยงไส้เดือนด้วย
อ๋อ
อ๋อน้ำไส้เดือน
เอาน้ำปุ๋ยนี่ไปใส่ผัก
อืม
น้ำปุ๋ยไปใส่
เอ๊ะ คุณแม่ชื่ออะไรนะ
แม่ตอมแก้ว
แม่ต่อมแก้ว
เจ้า
เลี้ยงสามีด้วยอะไรเนี่ย
ไม่แม่
อ้าวแล้วนี่ใครอ่ะ
ลูกสาว
เอาขอโทษ
นึกว่ามีแฟนเด็ก แต่หน้าคล้ายๆกันเลย
นั่นลูกบ่าว
แล้วแต่งงานยัง
ลูกชาย
ผมแต่งแล้วครับ
เหรอมีลูกกี่คน
ลูกหนึ่งคนครับ
ลูกชายลูกสาว
ลูกชาย
อ๋อดีมากมีอีกสักสอง
เป็นตำรวจที่ไหนกันเนาะ
ตอนนี้ปอก็ตายไปแล้วเนาะ
เปล่า
อืม
อยู่ที่อยุธยา
ไม่ใช่คนเดียวไม่ได้หรอก
ปอก็เสียไปแล้ว
ครับ
เพราะตอนนี้ประชากรมีแต่ผู้สูงอายุ ช่วยมีลูกเพิ่มหน่อยเนาะ ถ้าแม่เดิมก็ไม่ยอมก็เอาแม่ใหม่
<laughs>
ดีไหมแม่
เจ้า
ดีไหมคะ
ไป
ไม่ดี
หลวงพาท่านไปดูหน้าบ้านสวยไปเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าบ้านสวยหลังบ้าน
ดี
ให้ขึ้นรถ
สวนค่ะ
เชื่อแม่นะเชื่อแม่อย่าเชื่อประหลัดนะ
อืม
สวยหลังบ้านสวย
อ่า
เนี่ยฮอร์โมนฮอร์โมนที่ใช้กิน
แม่แม่แม่ชื่อก็แม่
แม่ต้ม
แม่ต้อมเนาะอ๋อนี่สุดยอดเลยบ้านวันนี้
นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ
เออ
โอ้มาแม่ยังไป
นี่ฮะเป็นบ้านต้นแบบได้เลยนะครับ
น้อยอ่ะ น้อยเอาบวบเหลี่ยมเนาะ
อืม ไอ้ดอกเหลืองๆนั่นอย่างก็แม่
ดอกเหลี่ยงเหลี่ยงนั่นเป็นบวบเหลี่ยม
บวบเหลี่ยมแหละอ๋อ
เจ้า มีละที่เอาไปเอาไปโชว์ให้นะ
ครับอ๋อตีโชว์หั่นกันจากสวนเนี่ยแหละ
เดี๋ยวเอาไป โชว์หุ่น เจ้าในจากเนี่ย พริก
อ๋อ
บวบ
อ่า
มะนาวฮะ
ครับ
อยู่ไหนฮะนุชอ่ะ
น้ำแก้วเหรอ
จากพน้ำแก้วก็เอาไปโชว์ฮะนุช
อ๋อครับหมดเนาะ
อ่ะ ผักสวนครัวเนาะ
ครับ
หอมแป้นครับ
อืม
ต้นอะไรเรียกต้นอะไร
หอมแป้นครับที่ใส่กุ้ยช่ายครับ
หอมแป้น
ว่าทำไม
อ๋อ แล้วมีหัวไหม แล้วเนี่ย
แบน
อันนี้อันนี้อันนี้ต้นอะไร หอมแป้น
หอมแบ่งอันนี้หอมแบ่ง
หอมแดง
หอมแบ่ง
หอมแบ่ง
ใช้สำหรับมัดกับผักชีเวลาขายที่ตลาด
หอมแบ่งอ๋อ
ถ้าเป็น ต้นหอมแดงนี่มันจะมัดแล้วมันสิ้นเปลืองอันนี้คือแยกมัด
ต้นหอม
แล้วก็
หอมแป้น
เล็กๆเล็กๆค่ะ
นั่นหอมแป้ง
เจ็ดรู แล้วแล้วแล้วไปเอาต้นพันธุ์
ขอ ขอขอจากชาวบ้าน
อ๋อที่เขาปลูกไว้
น้องบ้าน บ้านเองน้องบ้านกระถางเดียวแล้วก็แบ่งขยาย
อย่างนี้เราต้องเราต้องเพาะแล้วก็แจกชาวบ้านด้วย
ขยายพันธุ์ แจก แจก
แจกให้เขาไปปลูกมั่งนะ อันนี้หายากนะหอมแป้น
อันนี้ก็ใช้น้ำหมัก
ขายโลละสามสิบห้า
หอมหอมแบงกับหอมแดงนี่มันต่างกันยังไงครับ
ที่เราสบายเลยนะ
หอมแบงก็หอมแดงหอมแดงเวลาเขาทิ้งไว้ใบมันแห้งนี่ก็คือเอาหัวมันโตเรากินสำหรับปรุงอาหารแ
ใช้จ่าย
ครับ
ต่ถ้าสำหรับหอมแบงนี่เขากินทั้งหัวทั้งใบ
ครับ
เพราะว่ามัดกับผักชีเป็นคู่กันเหมือนกับทำลาบ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร
อื
ทำลาบนี่คือเขาใจหอมแบงตามทั่วไปมันจะมีกลิ่นหอมตัว
ม ครับ
ถ้าเป็นหอมแดงนี่ใบมันจะโตแล้วก็มัน มันเวลาใส่แล้วมันมันมันได้รสชาติเหมือนกับหอมหอมแบง
อืม อืม คือมันคนละอย่างกันเลยไหมครับ
ครับส่วนมากจะเป็นเจื้อที่ต้องอนุรักษ์ไว้นะเจ้าเพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ใกล้จะสาบสูญแล้ว
อืม แล้วหอหอมแบงเนี่ยนะฮะ
เพราะว่าทั่วไปจะเป็นหอมหอมจีนหอมแดงหอมเหลืองนี่จะมีทั่วไปในในตลาด
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าหอมแดงถ้าไผ่ว่ารักษาไว้มันก็จะแบบมีการต่อยอดคือมันมันจะหายสาบสูญเป็นพันธุ์พื้นบ้านเจ้า
อืม ครับอืมครับอืมนี่เนาะหอมแบง
เจ้า ภูมิปัญญาชาวบ้านก็ต้องรักษาไว้
มีมัดกับผักชีขายเนาะ
มัดกับผักชีขายต้องอนุรักษ์รักษาเพราะเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะจ๊ะ
อื ม ครับ
แตกต่างจากหอมบัวหอมแดง
อืม ถ้าหอมบัวหอมแดงนี่เพิ่นจะกินหัวมันเนาะครับเนาะหัว
กินหัวครับเอาไว้ใช้ปรุงอาหารตำน้ำพริกหมกใส่น้ำพริกอะไรต่างๆมันรสชาติมันต่างจากหอมแดงค่ะ
แต่ ใบก็กินได้อยู่แต่มันบ่บ่บ่ละ คนละอย่าง ครับ
เพราะส่วนใหญ่จะเอาได้พันธุ์มาจากทางเหนือทางแม่จันเนี่ยค่ะที่ปลูกเยอะ
ครับ อ
แต่บ้านเรานี่ไม่ค่อืยมีค่ะ
ม ครับ
เอา ยินดีผู้ว่ามา
อืม
ก็ไปสอบจากบารมี
ผู้ว่ามา ไอ้หลวงมา ยินดีมาทางบก ในอำเภอยืนข้างทิบดี ยืนข้างทิบดี โอ้โหครอบครัวใหญ่เลยทีนี้จานโก้จานนาเชิญมา ลบ เออดีเว้ยได้ก่อนนานๆถ่ายช้าดีนะ
<laughs>
บ้านติดผักนะ
นี่ฮะ
เออ อ่า
บ้านป่าสักสามัคคีนะฮะ
อ่าถ่ายถ่ายคู่ถ่ายคู่ คนอื่นออกไปคนอื่นออกไป
อืม <laughs>
แหม
รู้สึกว่าท่านปลัดจะถูกอกถูกใจกับบ้านหลังนี้เหลือเกินนะฮะ
ครับ ครับ
ทำไมชื่อโควิดอ่ะ
หมาพ่อครูครับ
หมาพระครู
<laughs>
ชื่อโควิดชื่อทัน
ไม่ มันไม่เห็นเป็นเหตุเป็น
ชื่อโควิด
สมัย
ผลเลยอ่ะ ถามว่าทำไมชื่อโควิดบอกหมาพระครู
มันบอกหมาพระครู